สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สาวๆยังจำกันได้ใช่ไหมคะ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยที่ซีมาชวนทุกคนคุยกันถึงเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำค่ะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยฝ้าของคนเรานะมีทั้งหมด ห้า ประเภทด้วยกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง ฝ้าลึก ฝ้าตื้น ฝ้าผสม ฝ้าแดด แล้วก็ฝ้าเลือดค่ะ แล้วสาเหตุหลักๆนะคะ ที่ทำให้พวกเราเนี่ยเกิดฝ้าเลยก็คือ หนึ่ง แสงแดด ความร้อนจากหน้าเตา ฮอร์โมน แล้วก็จากพวกเครื่องสำอางที่ไม่ได้คุณภาพอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วตอนนู้นนะคะ ย้อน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 กลับไปก่อนเมื่อประมาณ สาม เดือนที่แล้ว ซีก็ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ชื่อว่า Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ตัวนี้ คู่กับ Nivea Luminous หกสามศูนย์ Night Repair ตัวนี้ สอง ตัวนี้นะคะ แล้วพวกปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ที่ซีเคยมีเนี่ยมันดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ซีก็เลยใช้มายาวๆเลย สิบสอง สัปดาห์ แล้วหน้าก็เลยเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือใสมาก ดีขึ้นมาก เคลียร์ แล้วก็กระจ่างมากค่ะ พอเวลาที่เราลองใช้อะไรแล้วมันดีนะคะ ตามธรรมชาติของผู้หญิงเราเนี่ย เราก็อยาก เออ ฉันถูกจริตกับสิ่งเนี้ย ฉันเชื่อใจสินค้าตัวนี้ไปแล้วเนี่ย เราก็อยากจะหาตัวอื่นเนี่ยมาลองใช้เพิ่มอีกเนาะ สรุปก็ได้มาลองใช้จริงๆค่ะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นน้องใหม่นะคะ ที่เพิ่งคลอดออกมาจากกลุ่มนี้เลย ตัวนี้ก็คือ Nivea Luminous หกสามศูนย์ Eye Treatment ค่ะ ผิวหน้าสวยแล้วนะคะ ดวงตาก็ต้องสวยด้วย แต่คำว่าดวงตาสวยของซีเนี่ยก็คือดวงตาที่กระจ่างใสนะคะ ไม่ใช่มองแล้วแบบโอ้โหใต้ตาดำเป็นคนอดนอนเจ็ดวันเจ็ดคืนแบบนั้นก็ไม่ได้นะคะ ต้องไม่มีริ้วรอยแล้วก็ดูกระจ่างใสสดใสค่ะ สรุปแล้วจบเลยทีเดียวค่ะ นีเวียเขาคิดมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรยากเลยค่ะ ซีขอเรียกเซตนี้ของซีนะคะว่าเป็นเซตรูทีนหน้าใสไร้ฝ้าจุดด่างดำเลยละกันค่ะ เพราะว่าซีเนี่ยใช้เป็นรูทีนจริงๆ ใช้ทุกวันแล้วก็เรียงกันแบบนี้เลยค่ะ เริ่มจากตัวแรกเลย Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ซีจะใช้ทาทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ และช่วงก่อนนอนเนี่ยนะคะ ซีจะทา Nivea Luminous หกสามศูนย์ Night Repair เพิ่มเข้าไปอีก ทาทั่วหน้าเลยค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Nivea Luminous หกสามศูนย์ Eye Treatment ที่ทาเฉพาะใต้ดวงตาค่ะแต่สาวๆไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ เพราะสามตัวนี้เนี่ยเขาสามารถทาตามขั้นตอนเพิ่ม layer ไปไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนค่ะ จุดเด่นของเซตนี้นะคะ ก็คือสาร Luminous หกสามศูนย์ ที่ใส่มาในทุกตัวเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเข้าไปยับยั้งการผลิตเม็ดสีนะที่เป็นต้นตอของฝ้าจุดด่างดำหรือว่ารอยคล้ำต่างๆ เขาทำงานได้ลึกถึงใจกลางผิวเลยจริงๆค่ะ ซึ่งต่างจากสารอื่นๆนะคะ ที่เน้นเร่งการผลัดผิวที่ทำให้ผิวเนี่ยริ้วรอยดูจางลงจริง แต่สุดท้ายแล้วฝ้าจุดด่างดำก็กลับมาเป็นใหม่อยู่ดี อันนี้คือที่เขาต่างเลยนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวซีจะมาทาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าซีเริ่มต้นทายังไงบ้าง เริ่มต้นด้วยตัวแรกตัวนี้เลยค่ะ นีเวีย Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ตัวนี้นะคะ เนื้อเซรั่มเขาจะบางเบามากเลยค่ะ แล้วก็สามารถซึมลงผิวได้ง่ายจริงๆ อันนี้อย่างที่บอกเลยว่าสูตรนี้เขาใส่มาแบบเข้มข้นยิ่งขึ้น เลยทำให้ประสิทธิภาพในการลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีก ตัวนี้นะคะ เวลาจะใช้ซีก็จะปั๊มปั๊มสองปั๊มนะคะ ลงบนนิ้วนะ แล้วก็แต้มแต้มแต้มให้ทั่วใบหน้า แล้วก็นวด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 ทุกวันเช้าเย็นเลยค่ะ พอตอนก่อนนอนนะคะ ซีก็จะลง ทรีทเมนต์เซรั่มตัวนี้ก่อนเหมือนเดิม แล้วก็จะตามด้วย นีเวีย Luminous หกสามศูนย์ Night Repair ตัวนี้เลยค่ะ นอกจาก Luminous หกสามศูนย์ เนี่ย ตัวนี้เขายังมี Cell Activating Hyaluron นะคะ ที่จะช่วยเรื่องฝ้าจุดด่างดำ ช่วยบำรุงลึกเติมน้ำให้ผิวในระดับเซลล์ตอนเรานอนหลับค่ะ ซีก็จะทานะคะ นวดนวดคลึงคลึงเน้นๆเลยตรงที่มีฝ้ามีจุดด่างดำเนี่ยพอตื่นเช้ามาอยากจะบอกว่าหน้าตาสดใสเปล่งฉ่ำน้ำฉ่ำมงมากค่ะ ปิดท้ายค่ะด้วยน้องใหม่ที่เราพูดถึงกันก็คือ นีเวีย Luminous หกสามศูนย์ Eye Treatment ตัวนี้เลยค่ะ วิธีการทานะคะ ซีก็จะบีบเขาออกมาหน่อยนึงนะ ใส่นิ้วนางนะ ย้ำนะคะว่านิ้วนาง แล้วก็เอาครีมนะคะ ไปดอทที่ใต้ตาหนึ่งจุด แล้วก็เปลือกตาอีกหนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยค่อยๆคลึงเบาๆเบาๆสาวๆ อะไรที่ทาลงบริเวณรอบดวงตานะ เน้นนะคะ จำไว้เลยว่าต้องเบามือที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมซีถึงชอบ Eye Treatment ตัวนี้มากๆเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าซีก็เป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนเนี่ยน้อยมาก การพักผ่อนน้อยมาก เพราะฉะนั้นนะดวงตาซีจะคล้ำมากค่ะ แล้วก็เริ่มมีถุงใต้ตาตามวัยเนาะ แต่พอได้ตัวนี้มาช่วยเนี่ยเขาช่วยลดพวกรอยคล้ำรอบดวงตา ทำให้รอบดวงตาของซีเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น ดูอิ่มฟูขึ้น เต่งตึงขึ้น แล้วก็เรียบเนียนขึ้นด้วยค่ะ แล้วคือตอนนี้ซีก็ใช้ตัวนี้มาสักพักแล้วค่ะ แล้วดีใจมาก เพราะว่ามีคนทักว่ารอบดวงตาไม่คล้ำแล้ว เย้ แค่นี้เลยค่ะ เซตรูทีนหน้าใสของซีใช้เวลาน้อยมากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ซีก็ติดเซต Luminous หกสามศูนย์ ไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เลยนะคะ ก็คือฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยดีขึ้นมากๆ คือเห็นผลตั้งแต่ สี่ สัปดาห์แรกที่ใช้เลยนะพอฝ้าจุดด่างดำซีเริ่มดีขึ้นเริ่มหายแล้วนะคะ ซีก็ยังใช้มาตลอดเลยใช้ maintain ยาวๆไปเลย เพราะว่าไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องฝ้า พอใช้ไปนานๆเนี่ยมันชุ่มชื้นขึ้นแล้วหน้าก็ bright แล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วย สาวๆที่อยากสวยนะคะ ต้องมาลองใช้เซตรูทีนหน้าใสไร้ฝ้าจุดด่างดำแบบซีนะคะ แล้วถ้าเกิดถ้าสวยแล้วอย่าลืมมาอวดกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ